เอ็นโซ่ มาเรสก้าต้องเผชิญข่าวร้ายเมื่อสองกองกลางตัวหลักของทีมอย่างเอ็นโซ่ เฟร์นานเดสและโรเมโอ ลาเวียประสบปัญหาบาดเจ็บอีกครั้ง เอ็นโซ่ มาเรสก้ากุนซือเชลซีต้องเผชิญปัญหาใหญ่เกี่ยวกับการจัดทีมอีกครั้งครับหลังจากเอ็นโซ่ เฟร์นานเดสและโรเมโอ ลาเวียสองผู้เล่นคนสำคัญได้รับอาการบาดเจ็บซ้ำและยังไม่รู้ว่าต้องพักอีกนานแค่ไหน หลังจากเฟอร์นันเดสและก็ลาเวียครับสองกองกลางพลาดการฝึกซ้อมในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาและไม่มีชื่อในเกม premier league ที่เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์ โดยในเวลานี้ครับทีมยังกังวลว่าลาเวียนั้นจะกลับมาช้ากว่ากำหนดหลังจากอาการบาดเจ็บนั้นค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับมาเรสก้าก็ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยคำให้สัมภาษณ์ของมาเรสก้านั้นบอกว่าอาการบาดเจ็บของโรเมโอหนักกว่าเอนโซเล็กน้อยแต่เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าทั้งคู่ต้องพักอีกนานแค่ไหนเราหวังว่าพวกเขาจะกลับมาได้เร็วที่สุดเพราะพวกเขามีบทบาทสำคัญต่อทีมในช่วงเวลานี้อาการของโรเมโอเกิดจากจังหวะที่เขาโดนใบเหลืองคุณน่าจะจำได้ว่ามันเป็นจังหวะที่เขาต้องออกแรงป้องกันอย่างเต็มที่และหลังจากนั้นกล้ามเนื้อของเขาก็เริ่มแสดงปัญหาส่วนในรายของเอนโซอาการเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ เก้าสิบสอง หรือ เก้าสิบสาม ของเกมมันน่าจะเป็นเพราะความล้าของกล้ามเนื้อเมื่อเขาพยายามเล่นเต็มที่จนถึงวินาทีสุดท้าย